สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรายังอยู่ในพระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 9 หลังจากที่ดาวิดได้เรียกเมฟีโบเชทเข้ามาเฝ้า และดาวิดได้คำสัญญาว่าจะให้ทุกสิ่งที่เป็นของซาอูลและดูแลเขาตลอดไป สิ่งที่เมฟีโบเชทตอบสนองกลับมานั้นน่าสนใจนะครับ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่9ข้อ8 และเขาก็ย่อตัวลงคำนับและทูลว่า ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นใครเล่า ซึ่งฝ่าพระบาทจะทรงสังเกตเห็นสุนัขตายอย่างข้าพระบาทนี้ เมฟีโบเชทมองตัวเองเป็นสุนัขตาย มันเป็นคำเปรียบเทียบที่เขามองตัวเองว่าเป็นคนไร้ค่าพี่น้องครับ ถ้าเราเองเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ให้เรามองเรื่องนี้ครับว่า ดาวิดยังให้เกียรติเมฟีโบเชทให้ความรักและความเมตตา วันนี้พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ก็นำเรากลับมาเป็นลูกของพระองค์ผ่านการเชื่อและวางใจในพระเยซู พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16 แต่ฉบับ 1971 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคน พระองค์ไม่ทอดทิ้งใครเลย สำหรับเมฟีโบเชทสิ่งที่เขาได้รับคือทรัพย์สินของซาอูล ครอบครัวของซิบาที่มาดูแลเขา และการร่วมโต๊ะกับดาวิดเสมอไป ส่วนพวกเราเมื่อเรายอมเชื่อและวางใจในพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้า สิ่งที่เราได้รับแน่นอนคือชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับ หากเรามองว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือถูกใครก็ตามด้อยค่าของเรา ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักเรา และพระองค์ประทานคุณค่าให้กับเราด้วยชีวิตของพระเยซู นอกจากนั้นนะครับ พระเจ้ายังประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาสถิตในชีวิตของเรา เพื่อยืนยันว่าเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง ทุกสิ่งถูกสร้างมาเพื่อยืนยันความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์ของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ทุกสิ่งในโลกนี้เป็นของพระองค์ แม้แต่เราที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระองค์ที่ฝ่าฝืนพระองค์ พระองค์ยังรักและประทานพระเยซูคริสต์มา และพระองค์ให้คุณค่ากับเราในการที่เรากลับมาเป็นลูกของพระองค์ผ่านทางการเชื่อและวางใจในพระเยซู พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดเป็นความมั่นคงให้กับจิตใจของเรา เพื่อจะไม่อ่อนไหวหรือหวั่นไหว เราจะรู้ว่าพระองค์รักเราและเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเสมอ และขอพระเจ้าทรงโปรดนำให้เราจะเห็นคุณค่าของคนอื่นด้วยเช่นกัน ว่าเขาก็เป็นคนที่พระเจ้ารัก ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา และขอถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าเมตตานำมาด้วยพระองค์เจ้าค่ะที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ